โบราณว่าไว้ ลักษณะของคนที่มีบุญเก่ามาเกิด สังเกตได้ง่ายๆ จากสิ่งเหล่านี้ และถ้าคุณมีมากกว่าหนึ่งข้อ คุณก็คือคนที่มีบุญเก่าติดตัวมาจากอดีต 1. คนที่มีอายุยืน เพราะในอดีตไม่ทำร้ายใคร ไม่ทำร้ายสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ผลบุญก็เลยส่งผลมายังปัจจุบัน ทำให้อายุยืนยาวกว่าใครๆ 2. คนที่มีพลานามัยสมบูรณ์ เพราะในอดีตนั้น คนเหล่านี้มักจะให้ทานด้วยข้าวปลาอาหารมากมาย ในชาตินี้ก็เลยมีสุขภาพที่ดี กินข้าวได้อิ่ม นอนหลับได้อย่างสบาย 3. คนที่มีผิวพรรณดี เพราะในอดีตนั้นได้รักษาศีล และให้ทานด้วยเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ในชาตินี้ก็เลยมีผิวพรรณที่เปล่งปลั่ง สดใส รูปงามกว่าใครๆ 4. คนที่ไม่เจ็บไม่ป่วย เพราะในอดีตนั้นไม่รังแกใคร ไม่ยุ่งเรื่องของใคร ไม่ทำสิ่งไม่ดีกับคนอื่น ในชาตินี้ก็เลยมีร่างกายที่ดีและสมบูรณ์ครบ 32 5. คนที่มีอำนาจ มีคนเกรงใจ เพราะในอดีตนั้นมีมุทิตาจิต ใครทำความดีก็อนุโมทนาให้ ไม่อิจฉาริษยาใคร ในชาตินี้ก็เลยมีคนนับหน้าถือตา มีอำนาจ มีบริวารมากมาย 6. คนที่ฉลาดและมีสติปัญญาเป็นเลิศ เพราะในอดีตคบแต่คนมีความรู้ คบบัณฑิต คบแต่คนดีๆ ฝึกสมาธิ เจริญปัญญาอยู่เป็นประจำ ในชาตินี้ก็เลยเป็นคนฉลาด หัวไว มีสติปัญญาเป็นเลิศ 7. ผู้ที่ร่ำรวย มีทรัพย์สินมากมาย เพราะในอดีตชอบให้ทาน ชอบทำบุญ รักในการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ในชาตินี้ผลบุญก็เลยส่งผลให้มีทรัพย์สินมากมาย มีเงินใช้ไม่ขาดมือ 8. คนที่เกิดในตระกูลสูง เพราะในอดีตนั้นเทิดทูนบุคคลที่ควรเทิดทูน ทำดีกับพ่อแม่ ชีวิตเทิดทูนแต่สิ่งดีๆ ในชาตินี้ก็เลยทำให้มีชาติกำเนิดที่ดี อยู่สุขสบาย เกิดในตระกูลที่สูงส่ง